วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 66 ก็ถ่ายไก่ฟ้านกยูง อันนี้ก็หมดสภาพแล้ว หมดฤดู ก็ทิ้งหาง นี่ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ลูกสักตัว นี่ ไข่เป็น 10-20 ฟอง ไม่มีเชื้อสักตัว โอ้ <laughs>